บรรยากาศพระอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขา ดอยอินทนนท์ เมื่อเรามองจากเบื้องล่างนะครับของชุมชนบ้านขุนกลาง นะครับ ตรงบริเวณลานจอดรถลานที่สองนะครับ ขึ้นไปบน เทือกเขาถนนธงชัยยอดสูงของดอยอินทนนท์นะครับ ก็จะพบว่ามีน้ำตกคู่แฝดไหลลงมา ทาง หน้าผานะครับเป็นสองสาย นะครับ เดิมชื่อน้ำตกเล่าลึนะครับของ พี่น้องชาวเขานายเล่ากับนายลึนะครับ แต่ด้วยเวลาอันจำกัดนะครับ เราก็เลยขาดโอกาสไปสัมผัสธรรมชาติ โดยเราไม่ได้ไปเดินในเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่จะไป น้ำตกสิริภูมินะครับ เนื่องด้วยข้อจำกัดด้านเวลา และใกล้จะค่ำแล้ว เรายังไม่ได้ไปกางเต็นท์ที่บริเวณดงสนเลย นะครับ ด้วยข้อจำกัดดังกล่าวเราก็เลยใช้เวลา ไปนั่งชมวิวบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ที่ ร้านกาแฟเล็กๆนะครับ อยู่ที่ ข้างทางของช่วงบริเวณบ้าน ขุนกลางนะครับ เราได้ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ ใกล้ตกดินอันสวยงามนะครับ เดี๋ยว เรามาชมกันนะครับว่า บริเวณดังกล่าวนั้นวิวพระอาทิตย์ตกดิน บนสันดอยอินทนนท์นั้นจะมีความสวยงามเพียงใดมาชมบรรยากาศกันครับ วิวข้างทาง บ้านขุนกลางนะครับ มีร้านกาแฟเล็กๆอยู่ที่ข้างทางนะครับ ส่วนวิวทางทิศตะวันตกนะครับ ก็เป็นดอยอินทนนท์นะครับ นั่งชมบรรยากาศเบื้องล่างเป็นโครงการหลวง นะครับ แล้วก็เป็นวิว น้ำตกสิริภูมิหรือน้ำตกเล่าลึก วิวดอยอินทนนท์นะครับ ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา เศษๆนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมว่า บรรยากาศความสวยงามของ แสงสุดท้าย แห่งดอยอินทนนท์นะครับ จะสวยงาม ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้ พระอาทิตย์ใกล้จะลับเหลี่ยมเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักสิบนาที ก็จะได้ชมพระอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขานะครับ
สวยนะ ไม่กลัว ถ้าออกมาแน่นอนไม่ได้ ต้องไปด้วยแล้ว
<laughs> <laughs>